บ่อยครั้งที่เราก็พบว่าคนที่เริ่มต้นบูลลี่เด็กๆนี่คือพ่อแม่เว้ย พ่อแม่คุณบูลลี่คุณไหมไอ้นี่มันโง่กินไอ้นี่ไม่ได้หูยเสี่ยวไม่มีรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยคือมันเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วผู้ใหญ่ก็เป็นแบบนั้น ในฐานะพ่อแม่คุณถูกบีบว่าลูกคุณอาจจะเข้ามหาลัยไม่ได้เรียนจบมา แข่งขันไม่ได้คือหางานไม่ได้คือมันเป็นการแข่งขันแข่งขันแข่งขันอย่างเงี้ยซึ่งพี่ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทุกอย่างมาถูกวัดผ่านสิ่งเหล่านี้วะคือเข้ามหาลัยให้ได้หางานทำให้ได้หาเมียให้ได้ทำลูกให้ได้แล้วก็ตายให้ได้จบชีวิตมีแค่นี้แต่พ่อแม่คุณไม่มองอย่างนั้นเขามองว่าเฮ้ยความสามารถคุณไม่พอแต่นี้เขาก็เริ่มเคี่ยวเข็นคุณเพื่อให้คุณแบบด้วยการกดคุณลงไปอีกพยายามเลยสิโอ้ยก็จะไม่ทนไม่นั่นไม่นี่ไม่นี่ไม่นั่นอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดคุณก็เป็นโรคประสาท เราเป็นคนทำโฆษณานี่แหละค่ะเราเป็นคนที่บอกพวกคุณนะคะบอกพ่อแม่คุณนะคะว่าสิ่งนี้เรียกว่าความมั่นคงคือมีบ้านเมืองนอกไม่มีใครเขาซื้อบ้านค่ะแต่อยู่ที่นี่คุณย้ายงานก็ไม่ได้ค่ะต้องนั่งเฝ้าแม่งไปเพราะว่าติดผ่อนไงฮะติดผ่อนซึ่งริดรอนทุกอย่างในชีวิตคุณริดรอนเวลาที่คุณจะแบบว่าไปท่องโลกริดรอนกระทั่งความเป็นไปได้ที่จะรักใครสักคนน่ะคืออีนี่เงินเดือนต่ำเดี๋ยวเสือกแต่งงานด้วยแม่งช่วยกันผ่อนบ้านไม่ได้แย่ขนาดนั้นริดรอนกระทั่งโอกาสที่เป็นพ่อแม่เฮ้ยผ่อนขนาดนี้มีลูกไม่ได้คนรุ่นพ่อแม่คุณก็เยอะเหมือนกันที่ไม่มีลูกคือมันผิดไปหมดน่ะ ความจริงพวกคุณถูกไงไอ้การอยู่ไปโดยไม่มีตัวตนนี่ผิดนะพี่เป็นหนึ่งในคนที่อยู่นานสักหน่อยอย่างนั้นก็นานกว่าพวกนี้แหละ <laughs> พี่ก็พบว่าเฮ้ยในช่วงหนึ่งเราก็อยากได้สิ่งหนึ่งและในพอถัดจากนั้นเราก็อยากได้อีกสิ่งหนึ่งแล้วก็ตามหาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะว่ามันไม่ได้มีคำตอบเดียวอ่ะ คุณจะบอกว่าเฮ้ยผมแสวงหาตัวตนแล้วผมคิดว่าผมจะลองทำอันนี้แล้วผมต้องชอบที่จะอยู่กับมันตลอดชีวิต ไม่มั้งไม่จำเป็นมั้งคุณอาจจะต้องทำอีกสักประมาณ10อย่างเป็นคนอีก10คนซึ่งไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกก็คุณนี่แหละที่ ใช้ทักษะอาจจะคนละด้านหรือด้านเดียวกันก็ได้ในการทำสิ่งต่างๆการศึกษาของเราก็เหมือนรัฐบาลของเราเหมือนทุกอย่างของเราเราไม่ได้ มองว่าการมีชีวิตอยู่เป็นเรื่องสำคัญด้วยซ้ำอ่ะดังนั้นเราตัดไปเลยเรื่องแสวงหาตัวตนหรือตามหาความสุขหรือตามหาตัวตนที่ใช่หรือตามหางานที่ใช่ที่ที่ใช่เมืองที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยตัดออกไปหมดเลยเหมือนพอตัดพวกนี้ออกไปเราก็ตัดช้อยของการรู้จักว่าตัวเองชอบอะไรไปด้วย การตามหาเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้ถูก train มา generation ของคุณก็กลายเป็น generation ของคนรุ่นใหม่ที่แบบว่า กระเซาะกระเซิงอ่ะ ก็ อะไรอย่างเงี้ยก็แม่เป็นคนบอกทุกอย่างแม่เป็นคนบอกว่าเฮ้ยไปเรียนดนตรีสิเฮ้ยไปเรียนพิเศษสิเฮ้ยเรียนโรงเรียนนี้ดีเป็นไอ้นี่สิเป็นไอ้นั่นสิแล้วพอคุณโตเต็มที่พร้อมที่จะเป็นอะไรสักอย่างแล้วไม่อยากเป็นตรงนั้นคุณก็ lost ธรรมดา พี่เข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่ควรจะไม่ใช่ควรจะจำเป็นที่ต้องเข้มแข็งกว่านี้แล้วมันก็ยากที่เขาเข้มแข็งโดยตัวของเขาเองก็ไม่ได้มันมักจะผ่านระบบครอบครัวระบบโรงเรียนระบบ system อื่นๆนี่แหละค่ะถึงมานั่งหน้ามันคุยนี่แหละค่ะเพื่อที่แบบว่าเฮ้ยอะไรที่คุณต้องการจริงๆในชีวิตเดินทางให้มากสร้างมิตรภาพตามหาความรักชีวิตก็แค่นี้ การได้เล่าอ่ะมันเหมือนกับการเรียบเรียงความคิดมันจะเหลือแค่หนึ่งเรื่องในช่วงเวลานั้นๆและระหว่างทางนั่นแหละที่คุณรู้สึกดีก็คือคุณเริ่มมองเห็นบางส่วนของปัญหาซึ่ง น้อยสุดก็คือพี่คิดว่าคุณไม่รู้สึกว่าเดียวดายคุณไม่รู้สึกว่าคุณเป็นคนเดียวที่มีปัญหา